สดีจ้าพี่น้องขออนุญาตคลิปคล้ายๆกับคลิปเอ่อเก็บกระเทียมก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่านี่เป็นคลิปเอ่อดิวจะมาเล่าประสบการณ์โดยใช้พื้นที่ขออนุญาตใช้พื้นที่ของธรรมชาติเนาะอาจจะมีเป็นกระเทียมป่าเห็นบ่ลายล้อม ก็เลยว่าได้บรรยากาศเก็บไปนำกะสิเว้าพื้นเจ้าของไปนำมาจ้าโอเคมาฟังกันเลยว่าดิวสิเว้านี่คอคอยนี่คนเฒ่าเนาะความจนมันสิบ่มันสิบ่เข้าไผออกไผนำพี่น้องเนาะ ความอ่าทุกข์ทรมานบ่แม่นทรมานความทุกข์ความอัตคัดมันสิบ่คือกันอย่างดิวสิเว้าให้ฟังต่อไปนี้ช่วงที่ดิวอายุสิบเจ็ด สิบแปดปีพี่น้อง ดิวก็เฮ็ดงานห้างล่ะอยู่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตไปเช่าห้องอยู่คลองสองพี่น้อง อันฟังเด้ออาจสิมืดนิดนึง ผู้เขาเก็บกระเทียมป่าให้ผัวถ่าอยู่พี่น้อง เขาเฮ็ดอันกรอกก็แก๊กถ่าอยู่เนาะ ลาจ่าเบิ่งผมกะสิฟูแบบนี้เด้อเพราะว่าบ่ได้ไปตัดพี่น้องมันต้องจองตารางนัดอยู่เยอรมันเนาะตอนนี้นะ อ่า ตอนนั้นอายุสิบเจ็ด สิบแปดปีประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หรือว่าสี่สิบแปด สิบเก้าก็ว่าไปเนาะช่วงวัยรุ่นขึ้นใหม่พี่น้อง ออกไปเฮ็ดงานคนเดียวเนาะรับจ้าง เฮ็ดงานขายของในห้างก็จริงแต่เราบ่แม่นพนักงานประจำ ช่วงนั้นอ่า รู้สึกว่าเจ้าของสิอัตคัดในชีวิตหลายหลายพี่น้องเช่าห้องอยู่เนาะเป็นพนักงานแบบว่า เป็นบ่พนักงานพาร์ทไทม์พี่น้องมีงานเขาก็เอิ้นไปขายของซอยจั่งซี้นะแต่ว่าค่าเช่าห้องเช่าห้องจั่งซี้เราก็ได้จ่ายเขาปกติหั้นล่ะจ้ะ เนาะ บ่รู้ว่าหมาเขามาแนมอิหยัง มีคนมา แม่นแฟนผู้ข้าติ โอเคจ้ะเข้าเรื่องเลย เพราะฉะนั้นแล้ว เลยได้เช่าห้องพี่น้องพี่น้องแต่ว่าห้องเช่าน่ะเป็นแบบว่า เป็นอ่าแบบว่าห้องเช่าแบบราคาถูกๆพี่น้องพันกว่า อ่าพันห้าพันหกรวมค่าน้ำค่าไฟประมาณนี้แต่ว่าถือว่าในช่วงนั้นสิบกว่าปีคือว่ามันเป็นเงินที่ราคา แพงสำหรับคนเฮ็ดงานรายวันคือจั่งดิวเว้าตอนนี้เนาะ โอเคจ้ะวันละร้อยเจ็ดสิบประมาณตอนนั้นน่ะ ก็เฮ็ดงานได้อยู่ประมาณพักหนึ่งพี่น้อง ห้องเช่าเนาะ ก็คือมีแค่ห้องแล้วก็ห้องน้ำแค่นั้นบ่มีห้องครัวห้องหยังพี่น้องเสร็จปุ๊บเนาะ เราก็ได้อยู่แค่ช่วงอ่าช่วงอ่ากลางคืนใช้อันนอนซื่อซื่อ บัดทีนี้ห้องน้ำนี่ส้วมเต็มเจ้าของห้องก็บ่เปลี่ยนให้พี่น้องบ่เอิ้นรถมาดูดพ่อแม่น้องรู้บ่ สิเว้าให้ฟังอันนี้มาขายเจ้าของอีหลี เป็นห้องเช่าเนาะเวลาเราอยู่ชั้นล่างมันมีสองชั้นเขาเฮ็ดเป็นห้องห้องเสร็จปุ๊บพี่น้อง เวลาห้องน้ำมันเต็มเขาบ่เอิ้นรถดูดเอ่อดูดส้วมมามามาดูดให้พี่น้อง มันก็เต็มเพราะฉะนั้นเราอยู่เราใช้ห้องน้ำก็ลำบาก เวลาคนคนตอนเช้าก็เจ้าอ่า ตอนเช้ามาก็เจ้าอ่านเข้าห้องน้ำเขาหยังเขาถ่ายเนาะ ก่อนขี้พี่น้องเอ้ย เวลาข้อยกลับมาแต่เฮ็ดงานสามทุ่มสี่ทุ่มฮอดห้องเนาะ เขาเขาเทน้ำข้างล่างอยู่มันต่ำ ส้วมนี่มันเต็มมันก็สิดันขึ้นทั้งขี้ทั้งหยังเต็มอยู่ในห้องน้ำห้องที่ผู้ขาอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือลำบากแรงลำบากลำบากบอกให้เจ้าของห้องเขามาดูดเขาก็บ่ดูดให้พี่น้องเพราะก็ได้มาล้างมาเช็ดเอาพี่น้องนอนดมขี้อยู่นั้นประมาณเดือนกว่าทนบ่ไหวพี่น้องจนคนข้างๆห้องเขาบอกว่า ไปท้วงไปไปบอกกับเจ้าของห้องคือบ่เปลี่ยนให้เขาแหน่คือบ่ไปดูดออกให้เขาแหน่เพราะมันมันก็น่าเกลียดเขาบ่ทนบ่ไหวตอนแรกก็บอกว่า คือเขาอยู่ชั้นต่ำพี่น้องเวลาส้วมมันดันขึ้นมานี่ ข้างเทิงมันใส่ห้องน้ำมันสิบ่ดันขึ้นไปข้างเทิงมันสิมาโผล่อยู่ส้วมพวกขี้พวกหยังนี่มันสิไหลออกจากโถส้วมมานะพี่น้องเต็มห้องน้ำเฮาเลยเต็มเดินเต็มห้องน้ำเฮาเลยมีแต่ขี้กับขี้พี่น้องเอ้ย ข้อยก็นอนทนพี่น้องข้อยว่าชีวิตข้อยช่วงนั้นอัตคัดแรงคือสิบ่คิดว่าเจ้าของสิมาอยู่เป็นไทยเป็นฮอดแบบซุมื้อนี้พี่น้อง อันนี้คือนี่ล่ะข้อยบ่เว้าผู้ใดฟังเด้นี่พ่อแม่ข้อยเขาก็บ่เล่าให้ฟังคือกัน ข้อยเว้าให้ซุมเจ้านี่ล่ะฟังก่อน <laughs> มันหลายปีแล้วเนาะพี่น้องบางเทื่อเราก็บ่อันเว้าเราก็บ่อยากเว้าหั้นนะ เพราะเว้าไปก็บ่เกิดหยังขึ้นนะ เก็บกระเทียมป่าไปนำพี่น้อง อืม เว้าพื้นเจ้าของไปนำ <laughs> งามพี่น้องบัดทีนี้เสร็จแล้วแค่นั้นยังบ่พอพี่น้องก็เลยว่า อ่าคนที่ว่าเขาเจ้าเป็นคนเช่าห้องอยู่นำกันเนาะเป็นผู้ใหญ่ เรานี่เป็นผู้น้อยเนาะเป็นเด็กน้อยอยู่คนเดียว วัยรุ่น อยู่คลองสองรังสิตธัญญะพี่น้อง อืมเบิ่งหัวอย่าเบิ่งเด้อข้อยอายเด้อ มันบ่ได้ตัดพี่น้องเสร็จปุ๊บรู้บ่ว่าเกิดอิหยังขึ้น ยายคนนั้นก็เลยต้องเจ้าของห้องนี่ก็เลยต้องได้ดูดให้ดิวเนาะอันนั้นก็คือผ่านไป นอนดมขี้กันมาพี่น้องก็ประมาณเดือนกว่า อันนี้คือประสบการณ์ดิวที่ว่าผ่านความทุกข์ไปหรือมันคือจุดนั้นนี่ดิวบ่มีวันลืมว่ามันทุกข์แรงมันบ่แม่นแค่นั้นเด้พี่น้อง มันเป็นแบบ จุดเริ่มต้นคำว่าความทุกข์นี่ ความทุกข์จริงๆนะพ่อพี่น้องมันมันคือว่า อ่า ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้ว่าเรียบร้อยพี่น้องมีเงินบางเทื่อน่ะ เงินออกบ่ทันจั่งซี้ค่าห้องค่าห้องก็ต้องจ่ายแม่นบ่บางเทื่อก็ได้ผ่อนมันไปเออจ่ายครึ่งงวดจั่งซี้นะ ว่าไปเสร็จแล้วพี่น้อง บางมื้อเงินเดือนออกวันที่สามสิบเงินบ่พอกินข้อยเฮ็ดจั่งใดรู้บ่ข้อยทุกข์แรงพี่น้องข้อยบ่มีมื้อลืมมื้อนั้นเลย มันเป็นจุดคำว่าทุกข์ของเราตรงนี้นี่ มันเป็นแรงกะอ่าผลักดันความรู้สึกเรานี่บ่ให้ลืมว่า เราต้องหนีจากจุดนั้นให้ได้ต้องออกให้พ้นให้ได้ก็คือมันเป็นแรงผลักดันของชีวิตดิวคือกันว่าเป็นหยังคือทุกข์ ทุกข์จนฮอดจุดนั้นแล้วเฮ็ดจั่งใดอย่าให้มันลงไปหาจุดเก่าอีกคันเรามายืนอยู่จุดนี้พี่น้องคือผ่านไปแล้วก็จริงเนาะ ความทุกข์พี่น้อง รู้บ่ข้อยเฮ็ดจั่งใดทรมานแรงเว้ามาก็อยากไห้พี่น้อง วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่เงินบ่พอกิน แม่นบ่เงินออกมาจ่ายค่าห้องเงินออกสามสิบวันที่หนึ่งเงินออกจั่งซี้พี่น้อง เจ้ารู้บ่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่พี่น้องเงินสิบ่พอแล้วรู้ทุกเดือนเลย เจ้ารู้บ่ข้อยเฮ็ดจั่งใด ข้อยเอาอันเตาแก๊สเตาแก๊สปิกนิกพ่อแม่พี่น้องเอาใส่ระเบียงบ้านเอาไปซื้อหวดซื้อหยังตอนอันเงินออกใหม่ใหม่เรารู้แล้วว่ามันสิบ่พอกิน พ่อแม่เลาก็ห่อให้นะตอนมันลงมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเขาสิห่อของให้จั่งซี้นะแก๊สปิกนิกเราก็พอได้นึ่งข้าวกินพี่น้องบางเทื่อกินข้าวกับเกลือกับพริกป่นน้ำแจ่มจ้ำแจ่วบ่มีไข่บ่มีหยังกินพี่น้อง นั่นล่ะบางเทื่อก็โอเคมันก็รอดมื้อหิวไปเนาะ เจ้ารู้บ่ข้อยเฮ็ดจั่งใดที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมาตกมานั่นแล้วพี่น้อง ข้อยสิเว้าให้เจ้าฟังเด้อฟังเด้อ มาม่าห่อละห้าบาทอยู่บ้านเราบิครึ่งพี่น้องเครื่องปรุงก็ใส่อย่างละครึ่ง แล้วห่อไว้น่ะกินคาบหน้า คันสิไปกินในห้างในบ่อนเฮ็ดงานอยู่ในห้างก็ย้านหมู่เขาเห็น อดพี่น้องข้อยกินน้ำเอา ข้อยข้อยผ่านจุดนั้นมาได้ฮอดซุมื้อนี้ข้อยยังว่าข้อยบ่ลืมเลยข้อยสิบ่ลืมมื้อนั้นเลยว่านั่นล่ะเป็นแรงผลักดันในจิตใจเราว่า เฮ็ดจั่งใดก็ได้อย่าไปลงไปอยู่จุดเก่าอย่าอย่าอย่าให้อย่าให้ มันเป็นแรงผลักดันให้พี่น้อง บ่อยากคือว่าบ่อยากให้มันลงไปอยู่จุดจุดเก่าให้ได้หั้นนะคือต้องหนีตรงนั้นให้ได้ลำบากพี่น้อง ต่อบ่รวยก็ต้องมีเงินอย่า บ่ให้มันลงไปลำบากแบบอีก เก่าอีกพี่น้องมาม่าห่อหนึ่ง กินสองคาบซุมเจ้าเคยเฮ็ดบ่ แล้วขากลับย่างเข้าในปากซอยนี่พี่น้องอยู่คลองสองเนาะเขาสิมีดอกแคมืดมืดข้อยก็ไปลักดอกแคเขามาต้มใส่มาม่า เขาปลูกเป็นข้างรั้วจักผู้ใดเป็นเจ้าของเขาก็บ่รู้เอาดอกแคพี่น้องผักบุ้งแหน่ ย่างเก็บเลาะข้างทางมาผักกะทงกฐินพี่น้องข้อยย่างเก็บมืดมืดพี่น้อง ข้อยย้านคนเขาเห็นข้อยก็อายเป็นเนาะ เอามาลวกใส่มาม่าพี่น้องห่อละห้าบาทหักครึ่งมื้อใหม่มาก็กินอีกครึ่งหนึ่งยามไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ๋ยไปเซ็นร้านอาหารเขาบางเทื่อก็อายเขาก็จะบ่อยากให้เซ็นเนาะแบบว่ามันบ่พอกินพี่น้องเฮ็ดงานห้างอายุสิบเจ็ดสิบแปดปีญาติพี่น้องก็บ่มีติดข้างตรงนั้นนะ เฮ็ดงานคนเดียวพี่น้อง อยู่คนเดียวไปคนเดียวไปที่นี่เสร็จปุ๊บจักสิไปยืมผู้ใดบางคนก็ยืมเพิ่นก็ให้ โอ๊ยเนาะข้อยว่า มาม่าห่อแม่ห่อหนึ่งข้อยกินสองคาบใส่น้ำหลายหลายแล้วเอาเก็บผักบุ้งเลาะข้างทางทางเข้าซอยนี่พี่น้องกับดอกแคแล้วเขาเจ้าปลูกดอกข้อยก็ไปลักของเขามาต้มใส่เพื่อสิให้มันอิ่ม นี่ล่ะพี่น้องข้อยผ่านจุดนั้นมาได้โอ้ข้อยละโอ๊ยเนาะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างพี่น้องอันนี้คือแชร์ประสบการณ์เราผ่านจุดนั้นมาแล้วได้พ่อพี่น้องจนฮอดซุมื้อนี้เนาะโอเคจ้ะนั่นล่ะคือจุดจุดหนึ่งที่ดิวอยากบอกให้คนว่าข้อยก็เคยผ่านความทุกข์ ความลำบากแบบนั้นมามาก่อนพี่น้องบ่แม่นว่าเกิดมาแล้วสิสบาย เฮ็ดหยังก็จับหยังก็ได้นั่นได้นี่มันบ่แม่นพี่น้องมันผ่านมาจุดที่ว่าลำบากสุดสุดคือตรงนั้นพี่น้อง โอเคจ้ะคลิปนี้อาจสิ มาแชร์ประสบการณ์ในตรงนี้คันเกิดว่ามักก็ให้กำลังใจกันกดแชร์กดไลก์กดถูกใจให้แหน่เด้อจ้ะโอเคจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับฟังคลิปของแชร์ประสบการณ์ความทุกข์ของดิวเนาะมื้อนี้เนาะ โอเคบ่แม่นผู้ใดเนาะบ่แม่นของอันเป่าลิ้น <laughs> ลิ้นพันกันโอเคจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับชมคลิปของดิวเนาะฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยจ้าสวัสดีจ้า